ขณะนี้นะครับเราอยู่ใน สวนเบญจกิตินะครับ ซึ่งอยู่แถวแถวสุขุมวิท สิบหก นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ล่ะฮะ เรามาดูคอนโดกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการบ้านและที่ดินนะครับ จะพาคุณผู้ชมมาดูคอนโดที่อยู่ในเมืองเลยนะครับ ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อโศกนะครับ ห่างจากตัวสถานีรถไฟฟ้านี้เข้าไปประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับก็จากตัว สถานีรถไฟฟ้านะครับ เลยเข้ามานิดหนึ่งก็จะเจอเป็นสุขุมวิทซอย สิบหก นะครับ เข้าไปอีกประมาณสัก สามร้อย กว่าเมตร สี่ร้อย เมตร ตัวคอนโดนั้นอยู่ซ้ายมือนะครับ ฝั่งตรงข้ามของสุขุมวิทซอย สิบหก นั้นก็จะเป็นสวนเบญจกิตินะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังขยายเฟส สอง เฟส สาม เพื่อเป็นปอดที่ใหญ่อันดับต้นๆของกรุงเทพนะครับ แล้วคอนโดที่เราจะมาดูนะครับ ก็จะเป็นตึกนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้คือเราอยู่ตรงสวนเบญจกิตินะครับ มองเข้าไปก็จะเจอเป็นคอนโดเรียงรายเลยนะครับ และตึกที่ จะขายก็คือตึกที่ เราชี้ให้ดูเลยนะครับ ถ้ามองภาพไม่ออกนะครับ ตัวสวนเบญจกิติก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตัวคอนโดนั้นจะอยู่ด้านขวามือนะครับ ก็แค่เดินข้ามถนนมาถึงแล้ว และส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อโศกนะครับ และเลยไปอีกนิดหนึ่งก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะครับ อยู่กลางเมืองนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการออกกำลังกาย ต้องการใช้ชีวิตอยู่ในเมือง แล้วก็เดินทางสะดวกต่างๆนะครับ แนะนำที่นี่เลยนะครับ ที่นี่นะครับมี ส่วนกลางที่ครบครันเลยนะครับ มี สระว่ายน้ำสระใหญ่ๆให้ท่านใช้บริการนะครับ รวมถึง ตัวสระแล้วยังไม่พอนะครับ มี พวกฟิตเนสนะครับ ที่อุปกรณ์ครบเลยนะครับคุณผู้ชม มีระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ มีรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตึกนี้ถือว่าเป็นตึกที่ทำเลดีน่าอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ตึกนั้นเก่าพอสมควรแล้วนะฮะ แต่เมื่อแลกกับทำเลต่างๆนั้นถือว่าโอเคคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ เปิดราคาขายไว้ในราคา สิบ ล้านบาทนะครับคุณผู้ชม ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนกลางนะครับ เวลาเรามีแขกมีเพื่อนต่างๆนะครับ ถ้าห้องเราเล็กเกินไปก็ใช้ส่วนนี้ในการคุยงานต่างๆนะครับ แถมยังไม่พอนะฮะ ด้านในก็ยังมีในส่วนของห้องประชุมนะครับ ห้องเล็กก็มีและก็มีห้องใหญ่ด้วยนะครับคุณผู้ชม ค่าส่วนกลางที่นี่นะครับตารางเมตรละห้าสิบบาทถือว่าไม่แพงเลยนะครับ สนใจนะครับติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนดูตัวห้องก่อนนะครับห้องนั้นอยู่ตรงชั้นสิบเอ็ดนะครับจากตัว ตัวด้านหน้าห้องนะครับเราเข้ามาอันดับแรกเราเจอห้องนอนก่อนเอ้ยห้องน้ำก่อนนะครับที่นี่มีหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำเราสามารถต่อเติมเพิ่ม เอ้ยเป็นสองห้องนอนได้นะครับสบายๆเลยนะครับถัดจากตัวห้องน้ำนะครับก็จะเป็นพื้นที่ครัวนะครับครัวนี้ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับคุณผู้ชมการตกแต่งนะครับเป็นสไตล์มินิมอลตามใจเจ้าของบ้านนะครับคืออยู่แบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละครับครัวยังดีอยู่นะฮะยังยังอุปกรณ์ทุกอย่างก็ยังถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท็อปต่างๆก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังสภาพใหม่อยู่นะฮะครัวนี้ทำใหม่นะครับ เลยเข้ามานะครับในส่วนตรงนี้ก็ จะเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับไว้เสิร์ฟกาแฟต่างๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทำงานนะครับสามารถทำเป็นเจาะทะลุผนังต่างๆได้นะครับในส่วนที่เราจะต่อเติมเนี่ยหรือปรับปรุงต่างๆที่นี่ไม่มีปัญหานะครับ เน้นเรื่องทำเลนะครับคุณผู้ชมทำเลดีเดินทางสะดวกนะครับการใช้ชีวิตนั้นง่ายเลยทีเดียวไม่ว่าคุณจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเดินทางด้วยรถยนต์ต่างๆนะครับมีที่จอดรถเยอะแยะมากมายนะครับ เลยเข้ามาด้านในนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้นะฮะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับถือว่าเป็น หลังใหญ่เลยนะครับมีพื้นที่ แปดสิบสี่จุด ห้า ตารางเมตรนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจนะครับติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับเป็นเบอร์ของเจ้าของห้องเนาะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็แยกในห้อง ห้องอาบน้ำนะครับแล้วก็มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยหนึ่งเครื่องจุดเด่นของที่นี่นะครับห้องนี้ก็คือว่าจะเห็นวิวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงหน้าต่างอีกนิดหนึ่งนะครับก็จะเห็นวิวต้นไม้ต่างๆเห็นวิวสวนนะครับบรรยากาศร่มรื่นเลยนะฮะ ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมหลังนี้น่าสนใจเลยนะครับตึกเก่าไปนิดแต่ใช้ชีวิตแบบสดใสนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ